เปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งสมนึกไก่ย่าง ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ สวัสดีครับน้องดีม
สวัสดีค่ะ
สมนึกไก่ย่างนี่กี่ปีแล้ว
เปิดมา สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ
ลูกค้าติดใจเลยครับ
ที่ร้านจะเน้นไปทางอาหารไทยอีสานนะคะ รสชาติจัดจ้านจะเป็นไก่ย่าง ส้มตำคอหมูย่าง
ถ้าวันนี้ให้เลือกหนึ่งเมนูในร้านมาเปิดสูตรจะเลือกเมนูอะไรครับ
เลือกเป็นลาบหมูทอดค่ะ ลาบหมูทอดของเรานะคะ ลูกค้าติดใจอร่อยทานง่ายทำไม่ยากด้วยค่ะ แค่นำเนื้อหมูบดมาผสมกับต้นหอม ผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่ หอมแดง ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมะนาว และของที่ต้องมีนะคะ ผงปรุงรสรสหนึ่งรสหมู ช่วยทำให้รสชาตินัวขึ้นไม่เค็มโดด มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติ ซึมเข้าเนื้อหมูได้ดี ช่วยให้หมูนุ่มขึ้น พอผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วนะคะนำมาปั้นเป็นก้อนคลุกเกล็ดขนมปัง นำลงทอด เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
อยากทานอาหารอีสานนะครับรสชาติจัดจ้านแซ่บคักๆมาที่สมนึกไก่ย่างนะครับอยู่ตรงไหนครับ
สมนึกไก่ย่างจะอยู่ตรงปากทางเข้าวัดไร่ขิงนะคะ เปิดเวลา เจ็ดโมงถึงสองทุ่มค่ะ เปิดทุกวันนะคะ
ครับวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้หนึ่งลังเลยนะครับสามารถหาซื้อได้เดอะมอลล์ทุกสาขากูเม่ฟู้ดแลนด์และสั่งได้ทาง Shopee Lazada ครับ สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง